สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพ หรือมองผู้เซ็ง อัปเดต สวนปาล์ม ปาล์มขาดคอ หรือปาล์มหมดรุ่นนะ เหลือทลายเล็กๆน้อยๆนะบางต้นก็เริ่มหมดแล้ว และเรามากระตุ้นการใส่ปุ๋ยถือว่าใช้ได้เขียว แล้วเรามากระตุ้นเอ่อมองผู้เซ็งไม่ได้ใช้โบลอนแบบเป็นผงนะ ก็จะใช้ฉีดโบลอนเป็นคีเลตนะฉีดทางใบทุกหนึ่งเดือน วันนี้ก็ครบรอบหนึ่งเดือน มาฉีดโบลอนกระตุ้นสร้างดอกติดทลายนะมาดูศักยภาพ นี่เลยเราเลือกความยาวมันยืดหดได้นะสามเมตรห้าสิบเดี๋ยวจะกด อันนี้เป็นปั๊มแบบสอง สองปั๊มนะ แล้วเราไม่เอาเป็นฟอยล์มาก เอาเป็นเป็นสาย ดูครับ เห็นไหมขึ้นถึงยอดเลย เอาละ อันนี้ให้ดูกัน ปิดสวิตช์ก่อน ครับ เรามาฉีดทางใบชุ่มเลยนะครับ เพราะมาดูปาล์มทลายเริ่มหมด เหลือบางต้นก็หมดแล้ว บางต้นก็เหลือทลายสองทลายสามทลายนะ เราจึงรีบมาฉีดโบลอน แล้วก็จุลธาตุสิบชนิดนะนี่คือสิ่งที่เขากำลังออกใหม่นะครับ เตรียมออกใหม่นี่เลย นั้นปีนี้เราจะต้องบำรุงตั้งแต่ต้นปี เพราะประเทืองเป็นมือใหม่ บำรุงยังไม่เป็น และได้ดูคลิปจาก YouTube ของคนทำปาล์มและบริษัทต่างๆ เราจึงมีแนวทางแล้วก็เราต้องบำรุงต้น และจุลธาตุโบลอนแมกนีเซียม ทุกอย่างเลย สังกะสีเนี่ยที่ฉีดนี้เป็นแบบคีเลตแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าทางใบได้นะ เรามาอัปเดตมาดูกันนะลูกทลายปาล์มเริ่มหมดแล้วนะแล้วก็บางต้นยังมีทลายลงเหลือนะครับ ครับ บางต้นยังมีทลาย แต่ว่าเล็กแล้ว และกำลังสร้างใหม่ เดี๋ยวก้มหน่อยนะนะครับกำลังสร้างใหม่ นี่กำลังสร้างใหม่ แล้วก็หลืบในอีก ครับต้นนี้ก็ ทลายยังไม่หมดนะแต่ก็ ออกใหม่แล้ว ออกใหม่แล้ว นี่ แล้วถ้าเราบำรุงแต่แต่ต้น นะอันนี้ทลาย ยังไม่หมด ถ้าเราบำรุงตั้งแต่ต้น การขาดคอจะชะงักไม่นาน นี่คือเป็นข้อมูลจากรุ่นพี่ที่เขาทำคลิปใน YouTube ประเทืองเลยต้องมาบำรุง แล้วก็มาฉีดจุลธาตุ เพื่อ ให้เขาชะงักน้อยที่สุด นะครับ เขาก็จะได้ เป็น ต่อเนื่อง เพราะตอนนี้ราคาปาล์มออกน้อยราคาดีที่กำแพงเพชรตอนนี้ก็ คลองลานนะ ห้าบาทแปดสิบนะอันนี้ทลาย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด แต่ว่าทลายน้อยแล้วเพราะเราเริ่มไม่ไม่เน้นปุ๋ย ตัวหลังแล้ว เรามาเริ่มเน้นปุ๋ย ตัวแรกตัวกลางปุ๋ยเสมอนะเขาแนะนำมานะอันนี้ยังไม่หมดนะครับ ครับเขาแนะนำบอก ต้องใช้ปุ๋ยเสมอ อันนี้ยังมีทลายอยู่ จำนวนไม่น้อย ปุ๋ยเสมอ จะช่วย ทำให้การพักฟื้น ของเขา ชะงักน้อยลง ทำให้ปาล์มขาดคอ เขาเรียกว่าสามารถมีลูกใหม่เกิดขึ้นต่อเนื่องได้เลย นะชะงักไม่นาน นะครับอันนี้ก็ยังยังหลงเหลืออยู่ นะและทลายใหม่ นี่ครับ อันใหม่กำลังออกชั้นต่อไปกำลังออกนี่ครับ ชั้นต่อไปกำลังออก เห็นไหมถ้าเขามีน้ำมีอาหารและคลิปก่อนหน้า หม่องผู้เสงก็ใช้ เตรียมปั๊มน้ำไว้แล้วเนี่ยเดิมทีจะเป็นสายน้ำหยด ปีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสายน้ำพุ่งวิ่งกลางอย่างเดียวเลย นะวิ่งกลาง แถวหนึ่ง วิ่งกลาง น้ำพุ่งมันจะไปถึงเลยห้าเมตรระยะห้าเมตร ห้าเมตรถึงเจ็ดเมตรถ้าน้ำแรงเนาะ สบายสบายเลย หน้าแล้งเราเตรียมเราเตรียมเพื่อรองรับ หน้าแล้งยามที่ไม่มีน้ำ ถ้ามีน้ำนี่เขาก็จะแล้วเราอัดปุ๋ยเรื่อยๆทลายก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับไม่ชะงัก นี่ยังสลัดไม่หมด ยังมีทลายอยู่นะครับ นี่เราต้อง เรียนรู้นะ หม่องปุเสงก็เรียนรู้ครั้งแรก แล้วเราปลูกชิดมาก อย่างต้นนี้ นะใบเขาฟื้นแล้วล่ะ ใบกลางนี่ ยอดกลางเขาฟื้นแล้ว หลังจากเราฉีดจุลธาตุทุกเดือนติดต่อกันสามเดือนแล้ว ใบกลางก็ฟื้นแล้ว แต่ เราจะไม่เอาไว้ เพราะแต่ละต้นเนี่ย ใบเขาจะชนกันอยู่แล้ว ใบเขา ใบเขาจะชนกัน นั้น เดี๋ยวต้องตัดออกแล้วเอายอดปาล์มไปแกง นะ เพื่อให้ รอบๆด้านเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น โอเค ต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์เราจะตัดออกเพื่อให้รอบข้างเขาสมบูรณ์ครับ มาอัปเดต ปาล์มขาดคอ เรา ต้องมาบำรุงเพื่อให้การชะงัก น้อยที่สุด นี่ต้นนี้ ต้นนี้ริมทางสงสัยจะได้ปุ๋ยเยอะหน่อย นะ ยังมีทลายอยู่ รอบเลย โอเค มาอัปเดตกัน ครับ สวัสดีครับ